ลองเปิดดู
เปิดเลย ไม่มาเลยใช่ไหม แบตมี แกะมาเลย ปั๊มติ๊กเสียนะครับคันนี้ เอามาเมื่อเช้านะครับเป็นรถของ คุณลูกค้านะครับ แถวตลาดนะครับ บอกว่าขี่ไปตลาดนะครับอยู่ๆก็สตาร์ทไม่ติดนะครับขากลับนะครับ ตอนช่วงออกจากบ้านนะครับก็มีอาการนะครับก่อนจะไปตลาดนะครับมีอาการวูบๆนะครับ พอมาถึงตลาดนะครับผลสุดท้ายนะครับกลับไม่ถึงบ้านนะครับก็เลยได้ยันมาที่ร้านนะครับ สรุปนะครับปั๊มติ๊กเสียนะครับ โอ้ผ้าใบดำมืดเลยเนาะทินเนาะ ติดเกน้ำมัน
แสดงว่าอินเคยถอดมาแน่นอน
ไม้อะไรมาอยู่ในถัง อ่ะ
ไปลอยอินใส่โอลิงมา
มอเตอร์ใหม่นะครับ Wave110i รุ่นนี้ปีไหนทีน
ปี14
14ใช่ไหม ปั๊มนะครับปี12 14ใช้ด้วยกันนะครับ แต่รถนะครับจะเป็นปี2012นะครับ ใส่เลย
อืม กว้าง
เครื่องก็หลวม
โอ้เนี่ย
ไอ้นี่ก็หลวมด้วยนี่ นี่ นะครับ ใช้ข้างละ2ตัว โอ้ใส่ว่ามันทุกของหนักเนาะ
โอ้เคยเหลือนะครับบรรทุกไม่ครับ
ไอ้ยะ2ตัวเนาะโอ้ ฝั่งนี้5ตัว1 2 3 4 5โอ้รวมเป็น9ตัวได้นี่ โอ้ ไปละ นี่นะนี่นะ นี่นะ